ก็ก็ผ่านไปแล้วนะครับ นับหนึ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เส้นทางที่เรากำลังจะเริ่มต้นการอำลาเจอร์เก้น คล็อปป์อย่างเป็นทางการนะครับ ก็เกมนอริช ซิตี้กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ ที่จบลงไปที่ลิเวอร์พูลชนะไปห้าประตูต่อสองก็เป็นอะไรที่ เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ความเข้มข้นต่างๆในรูปเกมของลิเวอร์พูลรวมถึงบรรยากาศนะครับที่ หลังจากนี้ไปผมเชื่อว่ามันจะทวี ความโศกเศร้า ทวีความซึ้งใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเกมเหลือน้อยลงเท่าไหร่ความรู้สึกบรรยากาศต่างๆมันก็คงจะยิ่ง ทำให้เกิดภาพแห่งความจดจำนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เจอร์เก้น คล็อปป์เองคงจะต้องจดจำสิ่งเหล่านี้ไปนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในเกมนัดนี้แล้วก็ยังคงเป็น สิ่งที่คงจะต้องเอามาพูดถึงกันนะครับหลังจากเกมที่ ชนะนอริช ซิตี้ห้าประตูต่อสองนอกเหนือจากการเริ่มต้นนะครับเส้นทางที่เราจะต้องอำลาเจอร์เก้น คล็อปป์กันไปเรื่อยๆแล้วแต่เราได้เห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อแรกเลย การเห็นสองดาวรุ่งอย่างกับจาก เจมส์แมคคอนเนลนะครับแล้วก็ คอนเนอร์แบรดลีย์ที่ได้ลงสนามนะครับเป็นสองดาวรุ่งจาก Academy ที่เจอร์เก้น คล็อปป์เองกำลังจะฝากเอาไว้นะครับเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะเอาให้กับผู้จัดการทีมคนต่อไปได้ลองพิจารณาใช้งานดูนะครับสำหรับคอนเนอร์แบรดลีย์เราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเราเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาเขานะครับจากโอกาสแล้วก็เราเองพยายามที่อยากจะเห็นฝีเท้าของเขานะครับนับตั้งแต่ ถูกเรียกตัวกลับมาจากโบตันในฐานะนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีและดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีจากโบตันเลยนะครับแล้วพอกลับมาดันกลายเป็นว่าอาการบาดเจ็บมาเล่นงานหลังจากนั้นนะครับแบรดลีย์เริ่มได้รับโอกาสที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็เริ่มฉายแววที่สุดนะครับในเกม กับอาร์เซนอลนะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วทำหน้าที่ได้อย่างโดดเด่นนับแต่นั้นเป็นต้นมานะครับเขาเองก็ยึดตำแหน่ง แบ็คขวาตัวจริงนะครับแล้วก็เป็น timing เดียวกันกับที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจ็บพอดีแล้วเด็กมันก็สามารถที่จะพิสูจน์แล้วก็ทำให้เห็น แล้วก็มาตรฐานของคอนเนอร์แบรดลีย์ในแต่ละเกมที่ได้ลงเล่นในระยะหลังๆก็คงต้องบอกว่าเด็กมันสามารถที่จะ ยืนระยะการเล่นของตัวเองเล่นเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนัดนี้นัดเดียวก็ไปอีกสองแอสซิสต์ซึ่งว่ากันจริงๆแล้วมันน่าจะมากกว่านั้นนะ ถ้าหากว่าเหล่ากองหน้าเหล่ารุ่นพี่สามารถที่จะจบสกอร์จากฟุตบอลที่เขาเปิดไปให้ได้เฉียบคมกว่านี้ สถิติการแอสซิสต์ของคอนเนอร์แบรดลีย์ก็อาจจะได้มากขึ้นไปกว่าเดิมเช่นเดียวกันนะครับและยิ่งในช่วงท้ายๆแบรดลีย์ได้ถูกดันขึ้นมาเล่นกองหน้าอย่างเต็มตัวริมเส้นอย่างเต็มตัวด้วยซ้ำแล้วก็ยังมีผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เรื่องพละกำลังไม่ต้องพูดถึงกันนะครับเด็กคนนี้แม่งใส่หมดใส่เต็มจัดเต็มแล้วก็ดูสนุกเล่นมันจริงๆส่วนเจมส์แมคคอนเนลนะครับแม้ว่าจะเพิ่งขึ้นมาแต่เราเริ่มคุ้นชื่อเขาในช่วงของ pre-season แล้วนะครับเราเห็นเด็กคนนี้มาเจอร์เก้น คล็อปป์เริ่มเปิดโอกาสให้เจมส์แมคคอนเนลลงเล่นและในวันที่ ไม่เหลือใครนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนื่องจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้รับอนุญาตให้พักผ่อนนะครับเพราะว่านับตั้งแต่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมา ทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดูเหมือนจะน่วมเหมือนกันนะจากตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับบทขยี้กับคู่แข่งมาโดยตลอดนะครับนัดนี้เองก็เข้าสู่โหมดที่เสี่ยงอันตรายซึ่งจำเป็นที่จะต้องจับพักบ้างเพราะหลังจากนี้ไปยังจะมีโปรแกรมหนักๆโอกาสของเจมส์แมคคอนเนลก็เกิดขึ้นมาซึ่งก็ต้องชมความใจกล้านะครับของเจอร์เก้น คล็อปป์เหมือนกันว่า เปิดโอกาสให้กับเด็กลงเล่นอาจจะเป็นด้วยว่า คู่แข่งนะครับยังเป็นแค่นอริชซิตี้นะครับก็เลยน่าจะเปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับมีวิสัยทัศน์มี มุมมองแล้วก็มีหัวจิตหัวใจที่กล้าที่จะเล่นด้วยเหมือนกันนะครับเจมส์แมคคอนเนลเปิดเดิมนะครับลูกสำคัญในการที่แอสซิสต์ให้กับเคอร์ติสโจนหม่งได้อย่างแม่นยำแล้วก็มองเห็นเลยว่าวิสัยทัศน์และจินตนาการในการเล่นเด็กคนนี้มีนะครับลูกหนักนะครับการเข้าบอลหนักหน่วงเต็มที่ก็มีให้เห็นด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ เราได้เห็นจากเกมเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เป็นมรดกที่สำคัญนะครับที่ ถูกดันขึ้นมาจากอะคาเดมี่ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าพอใจ อีกประการหนึ่งนะครับที่ทำให้รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นเรื่อยๆเลยนั่นก็คือเราได้เห็นตัวหลักๆทยอยกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับแอนดี้โรเบอร์สันโดมินิกโซบอสไลนะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับก็ถือว่า ทยอยทยอยกลับมาขณะเดียวกันเฟอร์จิลฟันไดหลังจากที่ให้พักเป็นแค่ตัวสำรองในเกมนี้ลงมาช่วยก็ยิ่งทำให้การปิดเกมในเกมเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะลงตัวเหมือนกันนะครับต้องถอดอิบราฮิมาโกนาเต้ไปพักบ้างนะครับเพราะกล้ามเนื้อของโกนาเต้เล่นได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ถึงตรงนี้แล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะครบชุด แล้วก็น่าอุ่นใจมากยิ่งขึ้นเลยนะครับก่อนที่จะเจอกับเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลขุนพลหลักกลับมาได้ทันเวลาพอดีตรงนี้นะครับถือเป็นเรื่องที่ดีจริงๆอีกข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของกองหน้าต่างๆนะครับดาร์วินนูนเยสดิโอโกโชตาอ่าแล้วก็โคดี้คักโปที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเกมนี้สิ่งหนึ่งที่ชื่นชอบเลยก็คือ หมุนเวียนสลับตำแหน่งกันเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับแม้ว่าในช่วงเริ่มต้นเกมนะครับ การยืนนะครับโดยตำแหน่งมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็นกันตลอดเกมนะครับเริ่มต้นเลยเราอาจจะเห็นดาร์วินนูเญซอยู่ซ้ายโคดี้คักโปอยู่ขวาบ้างโชต้าอยู่ตรงกลางบ้างเล่นไปเล่นมาอ้าวคนนี้วนมาตรงนี้อีกแล้วคนนี้วนไปตรงนู้นมีการสับ สลับตำแหน่งกันตลอดเวลาแบบไม่ตายตัวนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งทีเด็ดนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังสามารถที่จะเล่นและก็ผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะเป็นการใช้โอกาสที่เปลืองเกินไปบ้างก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ยังสามารถที่จะสร้างโอกาสยิงนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่เปิดช่องว่างให้ทุกคนพยายามจะวิ่งหาหาตำแหน่งของตัวเองให้ได้นะครับในการที่จะช่วยทีมในการพังประตูเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งอาวุธในช่วงที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่อยู่นะครับก็จากชัยชนะในนัดนี้นะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมเข้าไปเล่นฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบที่ห้าหรือสิบหกทีมสุดท้ายนะครับเตรียมเปิดรังแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนไม่ว่าจะเป็นวัตฟอร์ดนะครับหรือเซาท์แฮมป์ตันก็ตามใครก็ได้นะครับมาเจอในช่วงนี้ถือว่า ไม่ใช่งานหนักสำหรับลิเวอร์พูลแล้วพอมองออกเหมือนกันนะครับว่าเมื่อถึงเกม เอฟ เอ คัพมาในช่วงนั้นมันมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้ rotation นักเตะเพื่อเตรียมความพร้อมในการเก็บแต้มในศึกพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับก็มองข้ามกันไปเลยแล้วก็ ความน่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะครับในเกมนัดนี้นั่นก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงเรื่องของบรรยากาศต่างๆในสนามนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ แฟนบอลร้องเพลง You Will Never Walk Alone กล้องจับภาพไปที่เจอร์เก้น คล็อปนะครับพยายามที่จะสงบสติอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ให้ได้นะครับก็สีหน้าและแววตาบ่งบอกเลยเหมือนกันนะครับว่า มันมันมันลึกซึ้งอ่ะนะครับแล้วก็เราเองในฐานะที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเห็นแล้วก็รู้สึกอินตามไปด้วยนะครับแต่ผมชอบใจอย่างหนึ่งนะครับชอบใจในคำพูดของ แอนดี้โรเบอร์สันนะครับแอนดี้โรเบอร์สันบอกว่ายังไงก็ตามแต่นะครับศึกนี้นะครับเจอร์เก้น คล็อปจะต้องรู้จักความพ่ายแพ้ ความพ่ายแพ้ของแอนดี้โรเบอร์สันนั่นก็คือเจอร์เก้น คล็อปจะแพ้ต่อแฟนบอล เจอร์เก้น คล็อปบอกกับแฟนบอลเอาไว้ว่าไม่อยากนะครับให้แฟนบอลร้องเพลงเสียงของตัวเองนะครับแต่เชื่อได้เลยว่าแฟนบอลไม่เชื่อแน่นอนนะครับยังไงเขาก็จะอำลาเขารักของเขาเขาอยากจะ ร้องเพลงในช่วงเวลาที่บอสยังอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเขาจะไม่ฟังนะครับจะไม่ฟังเจอร์เก้น คล็อปในเรื่องนี้อย่างแน่นอนกลายเป็นพวกแฟนบอลจะดื้อ นะครับคล็อปต้องฟังเพลงของตัวเองไปเนื่องจากนี่มันเป็นการเริ่มต้นของการอำลาแล้วนะครับส่วนนักเตะในส่วนของนักเตะ แอนดี้โรเบอร์สันบอกเลยว่าทุกคนพร้อมการเล่นอย่างถวายหัวในช่วงเวลาที่เหลือให้กับลิเวอร์พูลและเจอร์เก้น คล็อปอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่หลายๆคนเคยกังวลกันเอาไว้ว่ามันอาจจะเกิด การถอดใจกันขึ้นมาไหมถ้าบอสจะไม่อยู่นี่ก็เป็นหนึ่งในขุนพลที่เป็นลักษณะของผู้นำทีมนะครับออกมาพูดเองเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงแล้วกันนะครับก็เกมต่อไปสำหรับลิเวอร์พูลนะครับในการพบกับเชลซีในคืนวันพุธนี้เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับหลังจากที่คู่นี้จบลงด้วยการเสมอกันมาบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับแล้วก็จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับในปลายเดือนกุมภาพันธ์ด้วย อุ่นเครื่องกันก่อนเลยตั้งแต่เกมนี้นะครับแล้วก็มันเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่สำคัญด้วยนัดแรกเจอกันเป็นนัดเปิดสนามนะครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูกันว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับบรรยากาศในทีมลิเวอร์พูลเป็นแบบนี้การเจอกับเชลซีก่อนที่จะไปพบกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อได้ครับผม